พี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเลาะหัวหน้าเหล่าแคนเพิงได้มาหาลุงไม้ครับพี่น้อง นะ แซวแซวมึงเลย ชมรมเอยูกิน ชมรมเอยูกินหาลุงไม้ พี่น้อง นี่ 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 ลุงไม้ นี่พี่น้อง เอาไม้ก่อนเด้อ มีได้เอาลูกไม้ เนี่ยมึงเลย ไม้งามเด้อ มา เอาขึ้นเอาอีก
โอ้ย อย่าว่าขึ้นเอาอีก
<laughs> เอ้ย ด่ามึงเลย ลำเลงไปอัดปีดได้พี่น้องเอ้ย จะคนมื้อนี้มานะ
มื้อนี้นะ ไม่ มานี่ก็สี่คนนะ
สี่คน
เขาไปพุ้ เขาไปเล่าพุ้
เพื่อไป
น่าเจ้าอันคือมีหางมือต้มเถอะ มือต้ม
เอาคือแท้ มีหางมือต้มแล้วมาแก่คือ
โอ้โห ขนาด
เนาะ มึงเนี่ย
หลายได้
เดี๋ยวว่าแล้วคือมีเอาเห็นเนาะก่อนว่านี่
ขึ้นได้ผู้แห้งเด็กสูง
เอานะ คุยไปเลยเด้อบาดนี่
หลาย
นั่นน่ะ มึงนี่ พี่น้อง
ไม้กันหลายค่ะ
มาหาลูกไม้เด้ มีได้บ่เห็ด
เห็ด
เห็ดก็มี
เห็ดก็มี
คือเพิ่นมียังนึกกระทั่งนี่แม่
ฮะ ยังไปเหรอ
ว่ายังลูกไปแล้ว
โอ้ ยังละลงมา เอาไป เบิ่ง เอา สนอง สนอง สนองก่อน น่ะ มึงเลย เอา
พลาดนี่เลย
ฮะ มึงเลย ยาหลีเด้ ยาอันโอไปพันนะ ยากีของผู้หนึ่งไปเชื่อ เท่านี้ละ
เห็ดพร้อมเด้
บ่มีมาบ่
ตั้มนี่พลักกว่า
เห็ดเพิ่นน่ะ เบิ่งเห็ดเพิ่นน่ะ
เห็ดอันนั้น เห็ดไหล
น่ะพี่น้อง เห็ดไหลพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยน่ะ
ไม้เถง
โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง น่ะ
โอ้ย นี่มึงนี่งามเพิ่นไม้นะมึง
เออ น่ะ ในละยังว่าคือมีเอาแถวนี้ นะพี่น้อง มึงนี่นะ ไม้ อันนี้ก็ฟ้าวคือเดียวนะ มาจากหนองสูงบ่
ฮะ ย่านมีทันบ่
บ้านมีทัน ยันมือแล้วบ่วะ ไปจ่อเบิ่งสองเถือ
เอารถมามื้อนี้นะ ล้อยางเหี่ยวก็เลยเรียกมามื้อนี้
บ่
สองอันนะก็
รถจอดอยู่เถียงไอ้เมฆ เอาว่ามีได้ยานหืน ยานกินข้าวปลา เถียงไอ้เมฆ เอาไปเชื่อพุ้นละ เบิ่งได้พี่น้อง ขนาหาลูกไม้เด้นี่นะ
ไม้กับหน่อไม้กระดอเห็นหัวหึงๆ นะ
เอ้า เขามีมาบ่ เขามีมาบ่
แต่เธอก่อนพุ่นมันเอามีเบิด
มันก็หิ้วก็มีคักไปเลยแหละบางเทื่อก็
มีเฮาไปอัดอะคักอยู่
คักบ่
คักแหน่ดงเหี่ยวนะ ดงตามมันมีคักด้วย
นะครับ พี่ชีวิตชาวบ้านในนี้นะครับ มาหาอยู่หากินตามภูตามผานี่ละ ผู้ให้ไปหน้าครับพี่น้อง
ฝนตกฝนริน
ฝนตกฝนรินก็มีอยู่แล้ว ทั้งยุงกับป่านนี้
มาหาหน่อไม้อัดปีเถอะป่า
ไปทำบุญครับ อ๋อ แล้วบอกเฮตานะชิเลอร์ บ่ ฝนก็จะตกเพราะฝนเด้อพี่น้อง ฮะ บ่ ฮ้องเชื่อมีเสียงได้ยินอยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ ค่อยฮ้อง ฮ้องมาแต่พูดละถูก
เอาตัวนั้นเนี่ยโป๊ะ
ห้องโถนพุ่นละ
โอเลหวะ
เดี๋ยวหูจักวัดปฏิกัดเลยนะ
คนกูจักว่าเนี่ยโป๊ะละมา
หูจักอยู่ ก็ไปเย็บเจ๊ลอยก็เด้อว่ายังไปน้ำหลัง พี่น้อง ดงน้อยดงใหญ่ผสมดีครับเป็นอาหารนะครับนี่ แกงก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยต้มกินจำแจ่ว ซ้อมแจ่วดีๆ เด็ด ดูงามๆ แกงเสื่อนมะโบบ อ่อน มะโบบ แก้กระเทิน มึงเนี่ย ชอบบ่ เนี่ยชูไปเฮ้ยคือมีเห็นมา
เนี่ยสู้นะมันปีนผู้ไม่ได้
โอ้
มันก็เลยเฮิน
เอา
ลงไปหาแกงค่ะ
โอ้อยู่วัดบ่
แต่มันก็เลยไปหา
เออ เดี๋ยวหันปับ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 อยู่เนาะ แล้ว
ก็มาฮอดนี่ก็ลง
แล้วพี่น้องลูกไม้ครับ ลูกไม้ลูกไม้
ฮอดแล้วบ่แฮกเอ้ยเพื่อพระราชบาทนี่มองนี้ ล้มยี่บ่
หาก็หายะอยู่ได้พี่น้องตามมีดีก็เพราะว่ามันมืดได้พี่น้องเข้ามา ทางในป่าในดงนี่ นี่เป็นลูกไม้ไหลพี่น้องลูกไม้ไหล อ๋อทำซิเลอซิเลอ เออฮะละฮะละเบิกก่อน คอยเบิ่งลูกไม้ก่อนเอาไว้ละยังแบะดอก แบะได้อยู่ แล้วมาก็ทำหน้าที่ให้เขาละเดี๋ยวแบะ ฮะ บนรัดเลยได้พี่น้องเลย บนรัดเลย โอ้โอ้ บนรัดป่าละดงเลยชิเลอ กระสอบนะ ฮะ มันแหกไว้เชื่อบุ ชิเลอกระสอบบุโอ้ เห็นละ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  เห็นละ อยู่ตีนผู้เลยพี่น้อง โอ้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  หกกับหก มวนไป แต่ถ้ามาหากินพี่น้อง หาไปทำบุญนะพี่น้องเอ้ยไป เราไปอาร์ตปิ๊บนะครับอาร์ตปิ๊บนี่ มาลัดเอาเขา ดูไม้ครับพี่น้อง ดูไม้โด่งงามๆเลย นี่ ที่เจอกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้อง ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับ